ในกามธาตุในขณะที่เกิดอายตนะเก้า ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์จำพวกไหน ในขณะที่เกิดอายตนะเก้าคือ รูปายตนะ ฆานายตนะ คันธายตนะ ชิวหายตนะ รสายตนะ กายายตนะ โผฏฐัพพายตนะ มนายตนะ ธัมมายตนะ ย่อมเกิดปรากฏแก่เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ที่เป็นโอปปาติกะสัตว์ สัตว์นรก ซึ่งตาบอดและหูหนวกมาแต่กำเนิด ในกามธาตุ ในขณะที่เกิดอายตนะเก้าเหล่านี้ ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์เหล่านี้ ในกามธาตุในขณะที่เกิดอายตนะเจ็ด ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์จำพวกไหน ในขณะที่เกิดอายตนะเจ็ดคือ รูปายตนะ คันธายตนะ รสายตนะ กายายตนะ โผฏฐัพพายตนะ มนายตนะ ธัมมายตนะ ย่อมเกิดปรากฏแก่คัพภไสยกสัตว์ ในกามธาตุ ในขณะที่เกิดอายตนะเจ็ดเหล่านี้ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์เหล่านี้ ในกามธาตุในขณะที่เกิดธาตุ11ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์จำพวกไหน ในขณะที่เกิดธาตุ11คือ จักขุธาตุ รูปธาตุ โสตธาตุ ฆานธาตุ คันธธาตุ ชิวหาธาตุ รสธาตุ กายธาตุ โผฏฐัพพธาตุ มโนวิญญาณธาตุ ธรรมธาตุ ย่อมเกิดปรากฏแก่กามาวจรเทวดา มนุษย์สมัยปฐมกัป เปรต อสุรกาย สัตว์ดิรัจฉาน ที่เป็นโอปปาติกะสัตว์ สัตว์นรก ซึ่งมีอายตนะบริบูรณ์ในกามธาตุ ในขณะที่เกิดธาตุ11เหล่านี้ ย่อมเกิดปรากฏแก่สัตว์เหล่านี้